ช่องทางอยู่นะครับยังคงมีการโหวตอยู่ครับผมว่าคงยังไม่ถึงทางตัน ในวันนี้หรอกครับก็ยังมีโอกาสจะพลิกผันได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะกรณีเรื่องของคุณพิธาเมื่อวานนี้เนี่ยจะปิดประตูไปเลยไหมคะหรือว่าทางก้าวไกลเห็นเขาบอกว่าจะขอศาลรัฐธรรมนูญตีความหน่อย
คือการยื่นศาลรัฐธรรมนูญคงไม่มีผลออกมาในเร็ววันนี้นะครับคงต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรนะฮะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
กระบวนการในการที่จะ ยื่นชื่อคุณพิธาใหม่อันนี้ก็ต้องบอกว่าโอกาสคงเป็นไปได้ยาก
ค่ะ
นะจะรอศาลรัฐธรรมนูญตีความผมว่ากว่าจะตีความเสร็จก็ตอนนั้นคงจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคงเป็นเรื่องยากแหละครับสำหรับก้าวไกลและคุณพิธานะครับ
อืมค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองอีก8พรรคจะขยับตัวทำอะไรก็ค่อนข้างทำได้ยากเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะเป็นนายกเนี่ยเสียงสนับสนุนก็คงจะเท่าเดิมเนื่องจากว่า
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่ยกมือให้เขาก็ยื่นคำขาดอยู่แล้วว่าถ้ายังมีก้าวไกลมันก็ยังมี112เพราะฉะนั้นน่าจะเดาเกมออกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อไทยยังอยู่กับก้าวไกลตอนนี้อาจารย์
ครับ ครับก็คงอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าคงต้องมีการปรับสมการอะไรกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่จะมีการโหวตใน8พรรคเดิมเนี่ยอาจจะไม่ง่ายนะคงจะต้องมีการพูดคุยนะครับแต่ว่าปรับสมการอะไรกันในระหว่าง8พรรคนะครับและเดี๋ยวเพราะอาจจะมีเพื่อไทยที่ขยับขึ้นมานะเป็นพรรคร่วม รัฐบาลที่ขึ้นมาเป็นแกนนำนะครับแล้วก็ก้าวไกลก็อาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับก็มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะมีพรรคจากทางฝั่งรัฐบาลเดิมอะไรเงี้ยนะครับที่จะเข้ามาเสริมตรงนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้แต่นี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องการเมืองมวลชนจะเป็นยังไงนะครับถ้าในกรณีที่ทางพรรค
อืม
ก้าวไกลนั้นจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
อืมค่ะอาจารย์สมการที่อาจารย์จะเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนก็คือ ยังอยู่ด้วยกันก่อนไหมแล้วก็เพื่อไทยเสนอใครไปสักคนหนึ่งก่อนหรือว่าจะปรับเลยหรือว่าจะให้ก้าวไกลไปอยู่
ครับ คงต้องปรับเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นการทดลองเสนอเนี่ยณวันนี้มติสภาก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าเสนอได้ครั้งเดียว
ใช่
นะอย่างเมื่อเสนอชื่อคุณเศรษฐาแล้วมีก้าวไกลในนั้นแล้วสวส่วนหนึ่งกับ
อืม
ทางฝากฝั่งขั้วอำนาจเดิมไม่เอาก็ชื่อคุณเศรษฐาก็เสียไปเลย
ใช
นะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องการโหวตตรงนี้มันก็เป็นเกมนะครับของทางสวด้วยนะครับในการที่จะบีบทางพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากจะเป็นการตัดสิทธิ์คุณพิธาในการ
่ ค่ะ
จะโหวตซ้ำแล้วนะครับ
ค่ะตัวจริงของเพื่อไทยคือใครกันแน่คะอาจารย์
ครับ ผมว่าก็สองคนนะครับ
อืม
คุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อืมค่ะเมื่อวานนี้กลุ่ม
ครับ
แนวร่วมธรรมศาสตร์ก็ประกาศนะคะว่า8พรรคร่วมนี้อย่าแตกแถวนะไม่งั้นเราก็ไม่เอาไว้เหมือนกันอันนี้กองเชียร์
ครับ
ก้าวไกลก็ไม่ยอมให้เพื่อไทยไปปันใจให้ใครเลยอาจารย์
ครับ ก็อันนั้นก็กองเชียร์ของก้าวไกลนะครับแต่ในภาพความเป็นจริงก็คงต้องดูหลายปัจจัยประกอบด้วย
ค่ะ
นะคือการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยผมว่ามีหลากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
อันหนึ่งก็คือการประกาศวางมือของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ค่ะ
ในทางการเมืองนะแล้วก็สองก็คือเรื่องของการกลับบ้านของคุณทักษิณ
ค่ะ
นะสามก็คือเรื่องของการเมืองแบบมวลชนเพราะนั้นเนี่ยในสามส่วนตรงนี้นะมันก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ในการที่จะตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงจะ
อืม
ไม่สามารถบอกได้ว่ากองเชียร์เขา ต้องการ อย่างไรแล้วก็มันจะเป็นได้ตามนั้นนะครับเพราะว่าสภาพความจริงในการเมืองมันก็มีข้อจำกัดอยู่
อืม
นะครับ
ตอนนี้พรรคที่ได้เปรียบมากที่สุดคือพรรคไหนคะอาจารย์
ผมคิดว่าพรรคที่ได้เปรียบมากที่สุดตอนนี้คือภูมิใจไทยครับ
ภูมิใจไทยอาจารย์ข้ามไปเบอร์3เลยนะ
ใช่ ใช่ครับเพราะนี่คือพรรคที่ เป็นพรรคซึ่งจะชี้ขาดนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลได้
นี่คล้ายๆ
นะเพราะวันนี้เนี่ย
คล้ายๆอาจารย์วันนอตอนนั้นเลยนะอาจารย์
ครับ
<laughs> คล้ายๆเลือกประธานสภาตอนนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะคล้ายคลึงกันนะครับจะคล้ายคลึงกันแต่ว่าทางภูมิใจไทยเองนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นพรรคที่อยู่อันดับที่3เพราะนั้นพรรคขนาดกลางตรงนี้เนี่ยจะชี้ขาดนะครับทิศทางการเมืองได้พอสมควรเลยทีเดียว นะแล้วก็เราก็เห็นได้นะครับว่าโอกาสที่
อืม
พรรคภูมิใจไทยไปร่วมกับใครแล้วคนนั้นจะได้รัฐบาลเนี่ยก็จะมีสูงนะครับ
ค่ะแล้วใครจะอยู่กับภูมิใจไทยบ้างตอนนี้ถ้าที่อาจารย์มอง
ผมว่าก็เพื่อไทยนะก็มีโอกาสพลังประชารัฐ
ค่ะ
นะหรือว่า ทาง พรรคประชาธิปัตย์นะครับรวมไทยสร้างชาติอะไรเงี้ยนะฮะคือภูมิใจไทยเข้าไปได้ทุกขั้วนะครับเข้าไปได้ทุกขั้ว
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นก้าวไกลไปได้หมดสำหรับภูมิใจไทยถ้าให้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งคุณอนุทินเป็นนายกเหรอคะอาจารย์
ยกเว้นก้าวไกล
เสนอใคร
ไม่แน่นะครับไม่แน่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องหลายปัจจัยเช่นอาจจะคุณอนุทินเป็นนายกเองก็ได้ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคใหญ่เนี่ยก็ตั้งไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสุดท้ายก็อาจจะเป็นการไปสนับสนุน นะพรรคเพื่อไทยนะเพื่อที่จะเป็นนายกแต่นี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ในสูตรของรัฐบาลข้ามขั้วนะครับ
อืม อืม อืมแล้วชื่อของพลเอกประวิตรก็ยังแวะๆเวียนๆมาอยู่ไหมคะ
ก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสแต่ว่าพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับกับการที่จะมาตรงนี้นะฮะเพราะว่าที่พลเอกประวิตรนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าสังคมอาจจะไม่ได้ให้การตอบรับมากนัก
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้ามาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบมวลชนเนี่ยได้มากเหมือนกันครับ